กฎหมายที่บังคับให้นายกต้องมาจากสสอันเนี้ยมันก็เอื้อให้คนที่มีเงินใช้กฎหมายเนี้ยไปผูกขาด ท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ดร.อมรจันทรสมบูรณ์เขียนไว้หลายปีดีดักแล้วว่าเมืองไทยเนี่ยจะต้องเป็นทุนนิยมสามานเผด็จการ สภาซื้อเสียงจากคนมีเงินไปตลอดชาติ เพราะว่าไม่มีความสามารถในการคิดที่จะแก้ปัญหาไม่เข้าใจหลักกฎหมายหลักรัฐธรรมนูญแล้วไม่มีใครแตะเรื่องนี้ เวลาจะแก้รัฐธรรมนูญกันทีหนึ่งก็ยกยอตัวเอง ว่าประเทศไทยได้ดีที่สุดเพราะว่ามีประชาชนช่วยกันร่างกฎหมายนี้มีคนร่างมากมีการฟัง โดยข้อเท็จจริงกฎหมายรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดในโลกเขาก็ร่างกันคนสองคนเท่านั้นกฎหมายญี่ปุ่นก็ร่างคนสองคนอินเดียก็ร่างคนสองคนอเมริการ่างมากหน่อย54คนแต่คนร่างจริงๆก็ 3-4 คนนะครับ แต่ว่าเขามีขบวนการที่ประชาชนจะมีส่วนร่วมออกความคิดความเห็นอย่างแท้จริง นะครับตลอดหนทาง ก่อนที่จะออกมาเขาก็เป็นรัฐธรรมนูญที่อยู่ได้โดยไม่ต้องแก้ เพราะว่ามาจากสมองที่เอาปัญหาของบ้านเมืองมาคิด แล้วก็วางสูตรต่างๆแล้วก็ทดลองสูตรต่างๆว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น แต่ของเราเนี่ยมันผิดก็ไม่มีการแก้กัน แล้วก็ต่อให้ปฏิรูปไม่รู้อีกกี่คณะปฏิวัติอีกไม่รู้กี่หนก็จะเป็นอย่างเดิม ครับ ยกเว้นมีการปฏิวัติประชาชนนะครับ และผู้นำของประชาชนผู้นำของปวงชนแล้วก็ใช้หลักกฎหมายเป็นหลัก หลักรัฐธรรมนูญหลักประชาธิปไตยเป็นหลักจึงจะตัดขาดจากอดีตและความสารเลวของนักการเมืองปัจจุบันนี้ได้อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่คนไทยได้เริ่มคิดกันเยอะผมก็ได้เห็นชาวโคราชคิดเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วนะครับว่าจะเป็นสมัชชาประชาชนว่าจะเป็นอะไรปัญหาพวกเราไปไม่ถึงไหน พวกที่ ประท้วงได้นานๆ100 กว่าวัน200 กว่าวันรวมแล้ว360 วันเจอรัฐบาลหน้าด้านแล้วก็แอบให้คนมาทำร้ายด้วยก็หยุดก็ไม่ได้ ก็เนี่ย มันก็เลยไม่ทราบว่าจะพูดว่ายังไง
ค่ะ
ไม่ทราบว่าจะพูดว่ายังไงแต่ว่าถ้าจะให้ ดูผลงานของสภาและฝ่ายบริหารคือคณะรัฐมนตรีเวลานี้ก็ มีประสิทธิภาพในการทำลายประเทศไทย ในการกู้ยืมเงินมาใช้โดยไม่มีประโยชน์ในการใช้งบประมาณที่ผิดหลักงบประมาณ
อืม
ในการหลอกลวงไม่ว่าจะการจำนำข้าวที่พูดนะฮะ ที่พูดเนี่ย เพราะว่าชาวนาเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศไทยก็เอาใจชาวนา จำนำข้าวสวนยางเนี่ยมันไม่มีกี่คนแล้วแถมอยู่ปากใต้ก็อย่าไปเอาใจมันเลยอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วชาวนาที่ได้ผลประโยชน์จากจำนำข้าวเนี่ยก็มีไม่กี่คนหรอกนะครับโรงสีก็มีไม่กี่โรงหรอก แต่ได้ความรู้สึก นะครับแล้วก็เกิดผลเสียทำลายโครงสร้าง เศรษฐกิจ ของข้าวโดยสิ้นเชิง แล้วคำว่าจำนำก็หลอกแล้ว เพราะคำว่าจำนำเนี่ยมันเป็นคำของกฎหมายนะกฎหมายจะบอกว่าจำนำคืออะไร นะครับจำนำก็คือการเอาทรัพย์ นะครับ ไปกู้เงิน นะครับโดยบอกว่าจะถ่ายเมื่อนั้นเมื่อนี้ ถ้าไม่ได้ถ่ายตามกำหนดเขาก็ยึด นะครับเหมือนกับเราเอา นาฬิกาไปจำนำเนี่ยผมเคยทำบ่อยๆสมัยเป็นนักเรียน ถ้าไม่ไปถ่ายเขาก็ยึดและของราคา200เขาก็ให้เราแค่120 บาทเท่านั้นแหละนั่นคือจำนำ ไอ้นี่เริ่มต้นมันก็หลอกใช้คำผิดแล้วโกหกแล้ว แล้วมีอย่างที่ไหนเอาของไปจำนำ ในราคาเกิน กว่าราคาทรัพย์ นะครับสมมุติข้าวจำนำได้เพราะว่าเอาใส่กระป๋องไว้เรียบร้อยนะครับเป็น ราคา 20,000 คนเขาก็จำนำให้แค่ 12,000 เท่านั้นน่ะไม่ใช่ราคา 7,000 เอาไปจำนำ 15,000 ไอ้นี่มันชวนให้คนบ้าทั้งประเทศมันบ้าตัวเองแล้วยังไม่พอมันโง่อีเดียตแล้วมันยังไม่พอไปทำให้ประชาชนพลอยหลงไปด้วยอะไรเหล่านี้ ก็ ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็ผมว่า มันไม่มีผลงานแล้วก็มันจะทำให้ประเทศล่มจมนะครับออกกฎหมายก็ไม่เป็น นะครับออกกฎหมายก็ไม่มีหลัก
อืม
แล้วก็ การดำเนินการของคณะกรรมาธิการต่างๆก็ไม่มีความหมาย ถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว รัฐบาลมันก็มาจากฝ่ายนิติบัญญัติมันก็ ไปด้วยกันแต่ฝ่ายนิติบัญญัติกลับไปเป็นทาสของ ฝ่ายบริหาร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วที่มีข่าวออกมาว่ามิติสภาเนี่ยนะคะได้ผ่านกฎหมายกู้เงิน2ล้านล้านบาทแล้วนะคะด้วยคะแนนเสียง287ต่อ105เนี่ย ท่านคิดว่าเขาเอาเงินนี้ไปทำอะไรกันแน่คะช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมและ ค่ะคือตรงนี้มันจริงหรือเปล่า
ผมไม่รู้รายละเอียดนะครับ
ที่เขาจะไปสร้างรถไฟความเร็วสูง
ผมไม่รู้รายละเอียดแต่ว่า ได้มีท่านผู้รู้ หลายกลุ่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องรถไฟ ความเร็วสูงเนี่ยนะครับก็มีทั้งวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย และผู้เชี่ยวชาญหนึ่งคณะ ที่เห็นบอกที่บอกว่าในทางเทคนิคนะมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ในทาง เศรษฐกิจในตัวเลขในทางด้านการเงินมันก็เป็นสิ่งที่ไม่คุ้มค่า แล้วอดีตข้าราชการกระทรวง คมนาคมที่เคยเป็นอธิบดีกรมขนส่งทางบกรองปลัดกระทรวงก็ได้รวบรวมกันศึกษาเรื่องเหล่านี้คิดว่าเรื่อง เหล่านี้นะครับเป็นเรื่องที่จะเสียเงินเปล่า ไม่มีการวางแผนกันให้แน่นอนไม่มีแผนการเป็นแต่ความฝันว่าอยากให้มีก็กู้เงิน ซึ่งมันผิดลักษณะของการกู้เงินจากคนอื่น มันจะต้องมี feasibility study ซึ่งมี นะครับการตรวจสอบใช้วิชาอย่าง ไม่มีข้อบกพร่องเพราะว่ามันเป็นการเอาประเทศชาติไป เป็นหนี้นะครับแล้วก็มันก็มีวิธีหาเงิน108ไม่ต้องไปยืมเขาเอาความจริงถ้ามันดีจริงเอาจีนอยากมาสร้างไหมจะสร้างจากตรงนี้ไปตรงนี้เอาจีนสร้างจะสร้างจากตรงนี้ไปทางเหนือเอาประเทศไหนจะสร้าง ถ้ามันดีจริงเขาก็กรูกันเข้ามาใช้เงินของเขาเองเพราะว่าเขาเก็บเงินได้
ใช่ค่ะ
เขาเก็บเงินได้แต่นี่เป็นเพราะมันไม่ดีจริงแล้วมันไม่มีโครงการไม่มีโครงการแล้วไปออกกฎหมายกู้เงินยังไงมันไม่ได้
อืม
มันไม่ได้แล้วกู้แล้วน่ะกำหนดว่าจะต้อง กู้ตอนนั้นจะต้องใช้เงินตอนนั้นก็ไม่ได้ใช้ตอนนั้นมันก็ ใช้ไม่ได้อีกแล้ว ทีนี้ยกเว้นมันเอาไปใช้โดยอำเภอใจแล้วก็ไม่มีใครทำอะไร ก็เลยตามเลยเลยตามเลยอะไรเหล่านี้นะครับเรื่องน้ำก็ตามเรื่องน้ำ 3.5 แสนล้านเนี่ย
ใช่ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำทั้งหลายก็ได้ออกมานะครับเรื่องนี้น่าเสียดายนะเพราะว่าวิศวกรน้ำที่เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่งก็คือในหลวงของเราเนี่ยนะครับท่านทรงทราบเรื่องน้ำเรื่องน้ำท่วมเรื่องอะไรเป็น แล้วไปจ้างบริษัท K-Water ซึ่งเป็นบริษัทที่ถูกกล่าวหาว่าคอร์รัปชันแม้แต่อยู่ในเกาหลีเอง นะฮะก็เป็นบริษัทที่ กรรมการบริหารบริษัททั้งหมดถ่ายรูป ร่วมกับพันตำรวจโททักษิณพันตำรวจโททักษิณก็ยืนอยู่ตรงกลางเลยไอ้นี่มันส่อเจตนา แล้วก็จะปั้นให้บริษัท K-Water นะได้เป็นคนรับสัญญาอยู่บริษัทเดียว นะครับอันนี้ก็เห็นแล้วว่าไอ้เงิน 2.2 ล้านเนี่ย หนึ่งเป็นเครื่องมือในการหาเงิน ของคนกลุ่มที่มีอำนาจทางการเมือง สองเป็นเครื่องมือหาเสียงหาพรรคหาพวกแจกจ่ายให้พวกพ้องตัวเอง ไปหาเงินหาทองนะครับ สามเป็นการซื้ออำนาจทางการเมืองล่วงหน้าจาก นะครับทั้งจากชาวบ้านและจากนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชัง นะครับไม่น่าจะปล่อยให้ทำได้ อย่างลอยนวลนะครับ
พูดถึงเงิน 3.5 แสนล้านของที่เขาต้องการงบเนี่ยไปบริหารจัดการน้ำเนี่ยนะคะข่าวออกมาว่าเขาจะเอาเงินนี้ไปสร้างเขื่อนแม่วงด้วย
อ๋อครับ
ค่ะ ท่านมีความคิดเห็นว่ามันจะเป็นผลดีผลเสียอย่างไรคุ้มหรือไม่นะคะแล้วก็ จำนวนนี้มันทำประโยชน์ให้กับประชาชนจริงหรือเปล่า
ผมต้องขอโทษที่ ไม่มีความเห็นเพราะว่าไม่รู้ ไม่มีความรู้พอไม่ได้ติดตามเรื่องเขื่อนแม่วงยกเว้นเห็นว่าประชาชนที่เขาเป็นห่วงและเกี่ยวข้องออกมาเดินขบวนเห็นอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์นิดหนึ่ง 2-3 วันนี้ผมไม่ได้ตาม
ค่ะ
เรื่องแม่วงเลยแต่ว่า
ค่ะ
นะครับก็ต้องขอโทษด้วยที่
อืม
ไม่สามารถจะตอบอะไรได้
ค่ะ
นอกจากว่ากลัวว่ามันจะอีหรอบเดียวกันกับเรื่องอื่น
อืมค่ะถ้าอย่างนั้นขอแตกประเด็นไปในเรื่องสภาปฏิรูปการเมืองก็แล้วกันมันจะเป็นไปได้หรือไม่คะที่จะส่งผลไปถึงการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรัฐไทยใหม่ค่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปถึงรัฐไทยใหม่หรือไม่คะ
ผมได้พูดมานานแล้วนะครับแล้วก็ ผมเขียนใน Facebook ของผมทุกวันเนี่ยเรื่องปฏิวัติกับปฏิรูปเนี่ย เพราะว่าคำสองคำเนี่ยเป็นคำอัปรีมาก คณะบุคคลใดก็ตามที่ได้อำนาจมาแล้ว โดยปฏิวัติก็ตามปฏิรูปก็ตามเนี่ยไม่เห็นได้ทำอะไรให้กับประเทศไทย ที่เป็นประโยชน์โพดผลเลยเอาไปทำสิ่งที่เป็นอัปมงคลทั้งสิ้น ผมก็ไม่อยากเห็นประเทศไทยนี่ติดยึด กับคำว่าปฏิวัติหรือปฏิรูปเพื่อจะนำมาแก้ปัญหาในการ ฟื้นฟูประเทศนะฮะนั่นเป็นข้อคิดอันที่หนึ่งซึ่งอยากจะวิงวอนพี่น้องชาวไทยว่าถ้าใครมาชวนปฏิวัติหรือปฏิรูปก็ให้ด่าแม่มันไปเลยนะครับถ้าไม่ด่า ก็เอาอย่างที่คุณเพื่อนผมนะฮะที่เตี้ยหมาตูบเนี่ยนะครับเพื่อนจริงๆนะครับเพราะว่านั่งอยู่ใกล้ๆกันเคยทำงานร่วมกันสมัยที่เขายังไม่เล่นการเมืองนะครับ ก็จะเป็นผู้นำปฏิรูปนะก็ นะครับก็โดนปฏิเสธมาเยอะแล้วคุณอนันต์ก็ปฏิเสธ คุณ มหาจำลองก็ปฏิเสธใครๆก็ปฏิเสธนะครับ มันปฏิรูปไม่ได้หรอกครับไอ้คนพวกนี้แหละคือปัญหาการเมืองนะครับ เราต้องปฏิสังขรณ์หรือฟื้นฟูประเทศแล้วก็ บางทีไม่ต้องคิดมากเลย ถ้าเรา กำจัดหรือจำกัด นักการเมืองเหล่านี้ซึ่งแท้ที่จริงพวกนี้แหละคือต้นตอของปัญหาการเมืองไทย นะครับอย่างคุณบรรหารนี่ก็เป็นคนที่พูดถึงสองครั้งคนก็เอาไปเขียนหลายครั้งว่าเป็นฝ่ายค้านอดอยากปากแห้ง เพราะฉะนั้นแกก็ทำทุกอย่างที่จะหลีกเลี่ยงเพื่อไม่ต้องการเป็นฝ่ายค้าน จะได้เข้าไปกินกับเขาเสวยจนพุงกลางกับพวกอื่นแล้วก็เสนอหน้ามาว่าจะปฏิรูป คนอย่างคุณยิ่งรักแกจะปฏิรูปอะไรปฏิรูปตัวเองแกก็ยังปฏิรูปไม่ได้เลย จะทำตัวให้เป็นผู้นำทางวัฒนธรรมทางจริยธรรมนะครับทำง่ายๆเลยจะปลดนางสาวออกจากหน้าตัวเองก็ยังปลดไม่ได้ทั้งที่ลูกโตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วอีกหน่อยลูกก็มีเมียแล้ว นะครับไอเนี่ยมันก็ทำให้ภาพพจน์มันไม่ดีภาพพจน์มันไม่ดีเริ่มต้นจากผู้นำที่ไม่มีจริยธรรมเนี่ยมันก็แย่แล้ว แล้วไม่ใช่ไม่มีจริยธรรมเปล่าๆไม่มีศีลธรรมนะครับทำผิด ศีลห้า นะครับศีลห้านี่ผมไม่ได้ว่าเรื่องกาเมสุมิจฉานะครับเรื่องกาเมสุมิจฉานั่นมันก็ไม่รู้ไม่เห็นจะไปขึ้นโรงแรมชั้นไหนจะไปไหนมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกนะครับเพราะว่ามหาราชินีแคทเธอรีนก็จ้างนายพลมานอนด้วยนะครับเอาจนได้เป็นมหาอำนาจนะครับ มหาราชผมก็ไม่ว่าหรอกเรื่องนั้นแต่ว่าเรื่องที่อทินนาทานาในเสียเรื่อง ขโมยของ นะครับคือหากินกับทรัพย์สินของประชาชนหากินกับงบประมาณอะไรเหล่านี้ ซึ่งเป็นความประพฤติของพวกนี้ทั้งก๊กนะครับที่เราเรียกว่าโคตรโกงโกงทั้งโคตรนี่แหละนะครับมันโกงกินกันไม่มีที่สิ้นสุดแล้วมันก็ เดี๋ยวนี้นะมัน ลึกลงไปจนถึงอบต.อบจ.แล้ว นะครับ บังคับได้บังคับหลอกได้หลอกเลื่อนเวลากฎหมายเพื่อตัวเองจะซื้อได้ถูกเลื่อน สัญญาว่าจะให้เงินองค์การบริหารฝ่ายการปกครอง 30% ก็ไม่ให้เขานอกจากจะไม่ให้เขาแล้วยังเอา งบประมาณของตัวไปใส่ในชื่อเขาแต่ว่ากินหัวคิวไว้หมดแล้วให้เขาไปทำ paperwork ไปทำกระดาษไปทำเรื่องนั้นนะครับจนลูกน้องตัวเองที่เป็นองค์การฝ่ายปกครององค์การปกครองท้องถิ่นนะครับ ก็มาร้องแล้วว่าไม่ได้แล้วรัฐบาลทำงี้ไม่ยอมแล้วเงินค่านมเอ่ยเงินค่า ดูแลคนแก่เอ่ยอะไรแบบนี้เอาไปให้เขาเพื่อจะให้เขาดูว่างบประมาณโตๆนะครับในขณะที่ตัวเองกินไปหมดแล้ว กินไปหมดแล้วก็ห่ออุจจาระไปวางไว้ให้เขานะครับเรื่องเมืองไทยก็ทำอย่างเงี้ย งบฝึกอบรมอบจ.อบต.โคราช นะครับสมมุติว่าฝึกอบรม อบจ.อบต.นะครับ60คน คนละ 60,000 บาท ก็ไปจ่ายเงินกันที่กรุงเทพหรือกินหัวคิวกันให้เสร็จเรียบร้อยนะครับใน 60,000 บาทเนี่ย แล้วก็เหลือมาให้วิทยาลัยในท้องถิ่นเนี่ยเอาราชภัฏนั้นเอาไปราชภัฏนี้เอาไปงบมัน 60,000 นะแต่ผมให้คุณมา 30,000 นะคุณต้องทำนะที่เหลือคุณก็เก็บจากผู้เข้าฝึกอบรมนะถ้าเขาอยากไปนอกก็เอาเท่านั้นนะเอาเท่านี้นะอะไรเหล่านี้นะครับ